สวัสดี เราชื่อป้อนข้าว คนเนี้ยเราเอง เป็นทั้งนักแสดงอิสระ โปรดิวเซอร์ หรือแม้กระทั่งสตรีมเมอร์ เป็นคนตลกบ้าบอ แต่ใครจะไปคิดว่าคนบองๆอย่างเรา จะได้รับโอกาสใหญ่ในชีวิตมาเป็น Miss Tourism World ประจำจังหวัดระนอง หรือเรียกสั้นๆว่า ทูตป้อนข้าว ภูมิใจจัง แต่ถ้าถามว่าเป็นคนระนองเหรอ เปล่าอ่ะ เคยไประนองไหม ยัง แต่ถ้าเที่ยวทริปที่ระนองอ่ะ ใช่ เคย มา เดี๋ยวเที่ยวให้ดู ง่ายสุดๆ แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ค้นหาคำว่าระนอง คำเตือน ภาพหลังจากนี้เป็นอันตราย เพราะว่าอาจทำให้คุณ ตกหลุมรัก เริ่ม ระนอง เมืองรองที่ไม่เป็นสองรองใคร Slow Life ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเมืองช่างสงบ และสวยเหลือเกิน แต่ถ้าเป็นสายกิจกรรมก็มีอะไรให้ทำเยอะ อย่างดำน้ำ ดูโลมา ปะการัง แช่น้ำพุน้ำแร่ อันเนี้ย signature เขาเลย หรือจะร่อนเร่ ไปร่อนแร่ก็ได้นะ ตามชื่อเมืองเลย ที่นี่ เมืองแร่นอง ใช้แรงมาเยอะแล้ว ชักหิวซะแล้วสิ จะกินอะไรดี อาหารพื้นเมือง หรือจะเป็นของดังระนองดี แต่เอ๊ะ ทริปยังขาดอะไรอยู่นะ อ๋อ ช้อปปิ้งไง ของเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยแหละ แต่ทีเด็ดต้องนี่เลย ขอแนะนำผ้าบาติก ใช้สีธรรมชาติจากท้องถิ่น เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์อันแสนสวยงามของระนองเลย จบละ เที่ยวทริป ง่าย สะดวก แต่ไม่สนุก ถ้าอยากสนุก แนะนำให้เปลี่ยนจากเที่ยวทริประนอง มาเป็นเที่ยวทริประนองในแบบ New Normal นะคะ ไปเก็บกระเป๋าไประนองกัน